สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับในวันพุธแบบนี้ครับเรามาเจอกันในรายการ SCP Story และในท้ายที่สุดครับนี่ก็ต้องทำตามคำขอของน้องๆนะครับอีกข้อหนึ่งครับมีน้องหลายคนนะครับที่ request เข้ามาว่าอยากฟังเรื่องของ SCP ในสาขาไทยครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยนิกต้องยอมรับนะครับว่า SCP สาขาไทยไม่เคยอยู่ในหัวของนิกในการที่จะนำมาเล่าเรื่องเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับน้องๆเพราะว่าพอนิกเนี่ยได้ไปดูเรื่องราวของ SCP สาขาไทยเรื่องเกี่ยวกับ SCP ตัวต่างๆที่มีคนเขียนเข้าไปเนี่ยต้องยอมรับว่า น่าสนใจมากๆเลยครับ มี SCP หลายรายการที่เหมาะแก่การนำมาเล่า ด้วยความที่มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วมันก็มีความรู้สึกว่ามันใกล้ตัวเราครับ มันเลยทำให้เราอินฮะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องของ SCP สาขาไทย สอง รายการด้วยกันครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับน้องๆ ก่อนที่จะเข้าไปชมเรื่องราวของ SCP สาขาไทย สอง รายการในวันนี้เนี่ย นิกมีเรื่องที่อยากจะบอกกับน้องๆครับ เกี่ยวกับกิจกรรมแจกของที่ระลึกประจำเดือนกันยายนนี้ครับ นั่นคือหมวกใบนี้ครับผม หมวกโลโก้นิกกี้เมาส์ครับ มาเป็นนิกกี้เมาส์ Family ด้วยการร่วมกิจกรรมง่ายๆครับน้องๆ เพียงแค่น้องๆไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามที่เพจของนิกกี้เมาท์ครับ ลิงก์ของเพจเนี่ยนิกจะทิ้งไว้ให้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยส่งข้อความหรือว่า inbox เข้ามาครับ บอกเหตุผลง่ายๆว่าทำไมถึงกดติดตามช่อง Nickymouth ครับ หลังจากนั้นเนี่ยนิกจะนำรายชื่อของน้องๆนะครับที่ inbox เข้ามาเนี่ยนำมาจับฉลากหาผู้โชคดี สาม คนที่จะได้รับหมวกโลโก้นิกกี้เมาส์ใบนี้ไปครับ จับฉลากและประกาศผลกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ในรายการมาฟังสตอรี่ครับผม กติกาง่ายๆแบบนี้ห้ามพลาดนะครับอ่ะและสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามานะครับ ถ้าหากว่าคุณชอบเรื่องราวของความลึกลับ ความสยองขวัญแล้วก็ตำนานอันดำมืดที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยก็สามารถกดติดตามช่อง Nickymouth ไว้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่จะอัปโหลดในครั้งต่อไปเนี่ยก็อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนนะครับด้วยการกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ SCP สาขาไทยนิกหวังว่าจะถูกใจน้องๆหลายๆคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ครับผมแล้วก็ไปพบกับ SCP สาขาไทยตัวแรกได้เลยครับ สำหรับรายการแรกนั้นก็คือ SCP เก้าศูนย์หนึ่ง ที เอช เศียรหัวยักษ์ครับ สำหรับเศียรหรือว่าหัวโขนหัวยักษ์เนี่ยเป็นสิ่งที่นิกค่อนข้างกลัวมากๆเลยครับตอนเด็กๆด้วยลักษณะที่เขามีแต่ศีรษะแล้วก็หน้าตาเนี่ยน่ากลัวมันเลยทำให้นิกเนี่ยมีความทรงจำที่ไม่ค่อยจะดีกับเจ้าเศียรหัวยักษ์นี่เท่าไหร่ครับแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ครับเจ้า SCP เก้าศูนย์หนึ่ง ที เอช นี้ก็ถูกจัดให้อยู่ในคลาส safe ครับอธิบายง่ายๆเนี่ยมันก็คือเศียรหัวยักษ์ที่เรามักจะใส่ในการแสดงไทยโบราณต่างๆครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะทำมันมาจากกระดาษแข็งแล้วก็ทองเหลืองครับถึงแม้ว่า SCP เก้าศูนย์หนึ่ง ที เอช นั้นจะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกเนื่องจากว่ามันสามารถใส่ได้พอดีกับศีรษะของบุคคลที่ต้องการจะใส่มันครับถึงแม้ว่าศีรษะของคนคนนั้นเนี่ยจะใหญ่หรือว่าเล็กกว่าศีรษะของเศียรหัวยักษ์ก็ตาม SCP เก้าศูนย์หนึ่ง ที เอช หรือว่าเศียรหัวยักษ์นั้นไม่เคยถูกใส่ใช้ในการแสดงที่ไหนเลยครับเนื่องจากว่ามันดันเกิดเหตุการณ์ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับบุคคลที่สวมใส่ก่อนในเหตุการณ์ที่มีชื่อว่าเหตุการณ์ เก้าศูนย์หนึ่ง เอ หนึ่ง ซึ่งเป็นการซ้อมการแสดงนั่นเองการส่งผลกระทบต่อบุคคลที่สวมใส่นั้น SCP เก้าศูนย์หนึ่ง ที เอช จะส่งผลต่อบุคคลที่สวมใส่ในทันทีครับผู้สวมใส่เนี่ยจะถูกครอบงำด้วยพลังงานลึกลับอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถระบุได้ทำให้บุคคลนั้นเนี่ยสูญเสียความเป็นตัวเองและบุคคลที่ได้รับผลกระทบครับก็จะมีพละกำลังที่เพิ่มมากขึ้นกว่าคนปกติและเขาก็จะพุ่งเข้าทำร้ายฆ่าบุคคลที่อยู่รอบบริเวณนั้นอย่างบ้าคลั่งเหมือนยักษ์เลยครับซึ่งวิธีการฆ่าของเขาก็คือการจับฉีกเป็นชิ้นๆด้วยมือเปล่าหุย สยองขวัญ การพยายามถอด SCP เก้าศูนย์หนึ่ง ที เอช ออกจากศีรษะของบุคคลที่สวมใส่โดยที่ให้บุคคลนั้นเนี่ยไม่เสียชีวิตเป็นเรื่องที่ล้มเหลวทั้งหมดครับพูดง่ายๆก็คือถ้าไม่ตายเนี่ยก็ไม่สามารถถอดออกได้เลยเท่าที่ทราบนะตอนนี้นะครับวิธีการเดียวที่จะสามารถถอดเจ้า SCP เก้าศูนย์หนึ่ง ที เอช ออกจากศีรษะผู้ที่สวมใส่ได้เนี่ยนั่นก็คือการตัดศีรษะของบุคคลนั้นครับข้อมูลเพิ่มเติมครับนอกจากนี้เนี่ยบุคคลที่สวมใส่ SCP เก้าศูนย์หนึ่ง ที เอช เป็นระยะเวลาที่ยาวนานเกินไปเนี่ยจะเกิดอวัยวะบางอย่างงอกออกมาจากร่างกายครับวิธีการงอกเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับการงอกของหางกิ้งก่าหรือว่าจิ้งจกแต่ว่าจะใช้เวลาที่เร็วกว่ามากอวัยวะเหล่านี้เนี่ยจะเป็นพวกแขนงต่างๆครับเช่นมือหรือว่าแขนซึ่งมันจะงอกออกมาจากช่วงกลางลำตัวข้างลำตัวหรือว่าข้างหลังครับจำนวนที่งอกออกมาเนี่ยไม่น้อยเลยครับ สี่ถึงห้า คู่ แล้วมันก็มีโครงสร้างภายในที่เชื่อมต่อกับโครงสร้างของร่างกายครับเช่นโครงสร้างของซี่โครงหรือว่ากระดูกสันหลังและมันก็สามารถใช้การได้จริงครับกระบวนการที่เกิดขึ้นนี้ยังไม่มีการศึกษาว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงครับแต่การนำ SCP เก้าศูนย์หนึ่ง ที เอช ออกจากศีรษะของบุคคลที่สวมใส่นั้นก็ไม่ทำให้อวัยวะเหล่านั้นหายไปได้เลยครับทีนี้เนี่ยย้อนกลับไปดูที่เหตุการณ์ เก้าศูนย์หนึ่ง เอ หนึ่ง ที่พูดถึงในตอนแรกครับมันคือวันที่ทางสถาบันเนี่ยตัดสินใจนำเอา SCP เก้าศูนย์หนึ่ง ที เอช มาสวมใส่เป็นการทดลองกับบุคลากรที่ใช้รหัส ดี หกสามสอง ซึ่งเขาทำการทดลองกันในห้องคอนกรีตครับ หลังจากที่สวมใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ดี หกสามสอง นั้นก็เกิดการคลุมคลั่ง วิ่งไปรอบๆห้อง ในตอนแรกที่ยังพอมีสติอยู่เนี่ยเขาพยายามที่จะถอดเศียรยักษ์ออกจากหัวของเขาด้วยตัวเองครับ แต่มันก็ไม่สำเร็จ เขาเนี่ยจึงพยายามวิ่งเอาหัวเอาตัวเขาเนี่ยชนกับกำแพงคอนกรีตซ้ำๆกันหลายๆ ครั้ง จนกำแพงเนี่ยมันแตกร้าวแล้วก็เริ่มชำรุดครับ แต่ว่า ดี หกสามสอง เนี่ยก็ยังสามารถยืนอยู่ได้ถึงแม้ว่าจะมีเลือดออกชุ่มโชกร่างกายก็ตาม จากนั้นครับที่บริเวณแผ่นหลังของเขาก็เริ่มมีอะไรบางอย่างงอกออกมาครับ มันคือแขนงของแขนแล้วก็มือจำนวนมาก ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่ สี่ คนของทางสถาบันถูกส่งเข้าไปเพื่อกำจัด ดี หกสามสอง แต่ว่าการปะทะกันในครั้งนั้นเนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่ของทางสถาบันเสียชีวิตไปถึง สอง คนครับ ส่วนเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส ขาขาดอย่างน่าสยดสยอง ถึงแม้ว่าทางสถาบันนั้นจะพยายามหยุด ดี หกสามสอง ด้วยกระสุนปืนครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ผล เหตุการณ์นั้นลุกลามใหญ่โตจนถึงขนาดที่ว่า ดี หกสามสอง นั้นสามารถหนีออกมาจากห้องได้แล้วก็ฆ่าบุคลากรต่างๆที่อยู่รอบบริเวณนั้นอย่างบ้าคลั่ง ด้วยการฉีกเขาออกเป็นชิ้นๆครับ จนกระทั่งมีคนมาหยุดเขาได้ครับ นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ฟิลอสฟิกที่ใช้ขวานตัดศีรษะของ ดี หกสามสอง ขาดกระเด็นในห้องโถงจนสามารถหยุดเขาได้ครับ มาดูที่การกักกันกันบ้างครับ ถึงแม้ว่า SCP เก้าศูนย์หนึ่ง ที เอช จะอยู่ใน class safe นั้น เขาก็ต้องเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี มันถูกจัดเก็บให้อยู่ในตู้กระจกใสในโซน เอ วัน และจัดให้อยู่ใน class safe ของโกดัง ยี่สิบเก้า เอ ซึ่งมันได้รับการตรวจสอบสภาพแล้วก็ทำความสะอาดในทุกๆ สาม เดือน เหมือนกับ SCP รายการอื่นๆ และเพื่อความปลอดภัยครับ จะไม่มีการทดสอบใดๆกับ SCP เก้าศูนย์หนึ่ง ที เอช อีกต่อไป พูดง่ายๆนะครับ ก็คือมันจะไม่แสดงผลลัพธ์ใดๆ ถ้าหากว่าไม่มีใครหยิบมันออกไปใส่นั่นเองครับ ถัดมาที่รายการต่อมาครับ SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช หุ่นมโนรา มีใครกลัวหุ่นกระบอกหรือว่าหุ่นมโนราบ้างไหมครับ SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช หรือว่าหุ่นมโนรานี้ถูกสร้างขึ้นจากไม้ที่ไม่ทราบชนิด ถูกทาใบหน้าด้วยสีขาว สวมใส่ชุดไทยแล้วก็เครื่องประดับไทยโบราณที่มีลักษณะแวววาวตามแบบฉบับของเครื่องประดับไทย มีการคาดการณ์ว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับสมาคมผู้ใช้ศาสตร์เวทมนต์ดำ เนื่องจากที่ตัววัตถุเนี่ยมันมีร่องรอยของการเล่นคุณไสยบางอย่าง แต่นั่นมันก็ไม่ชัดเจนมากนักครับ เนื่องจากหลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียดเนี่ยพบว่า SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช นั้นไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ได้ถูกสร้างมาจากไสยศาสตร์ จากการสังเกตการพบว่า SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช นั้นสามารถขยับร่างกายได้อย่างช้าๆ บนตัวของหุ่นไม้นั้นก็ไม่ได้มีข้อต่อใดๆ แต่จากการพิสูจน์เนี่ย SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช นั้นไม่ใช่สิ่งที่มีชีวิตครับ SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช นั้นถูกจัดให้อยู่ในคลาส Keter ในสถานการณ์ปกติเนี่ยมันจะอยู่ในสภาพของหุ่นที่สามารถขยับตัวได้อย่างช้าๆ จนเราเนี่ยแทบจะไม่สามารถสังเกตเห็นได้ถ้าหากว่าใช้ตาเปล่าครับ ซึ่งมันก็ต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงครับ นั่นก็คือการตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็ ใช้วิธีการเร่งภาพให้เร็วขึ้น ในสถานการณ์ปกติแบบนี้นั้นบุคลากรของทางสถาบันสามารถเข้าใกล้แล้วก็สัมผัสมันได้โดยที่ไม่มีอันตรายเกิดขึ้นครับ แต่ว่าต้องทำในขณะที่มีแสงสว่างเพียงพอ เพื่อที่จะให้ SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช นั้นคงสภาพแล้วก็ไม่แปลสภาพไปจากเดิมนั่นเองครับ แล้วถ้ามันแปลสภาพล่ะ เมื่อใดก็ตามครับที่ SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช นั้นอยู่ในห้องที่ไม่มีแสงสว่างเพียงพอ หุ่นมโนราธรรมดาตัวนี้นั้นก็จะกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในทันทีครับ ความสยองขวัญมันจะเกิดขึ้นครับ เนื่องจากว่าหุ่นมโนราจะกลายเป็นลักษณะที่มีความใกล้เคียงกับคนอย่างชัดเจน แต่หนังบนใบหน้าของมันนั้นจะถูกลอกออกไป จนกระทั่งเห็นสีเนื้อที่แดงฉานมันจะไม่มีเปลือกตาแล้วก็ไม่มีริมฝีปากครับ เรียกได้ว่ามีสภาพที่สยดสยองแล้วก็น่ากลัว ที่สำคัญเนี่ยมันสามารถหายตัวแล้วก็ teleport ไปปรากฏตัวในที่อื่นๆโดยที่ไม่ทราบวิธีการ ในตอนนี้ครับบุคคลใดๆที่อยู่ใกล้กับ SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช นั้นจะถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม แต่ถ้าบุคคลนั้นเนี่ยอยู่ในสถานที่ที่มีแสงสว่างที่เพียงพอ SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช จะไม่กล้าเข้าใกล้ครับ มันก็เหมือนกับ ทำนองที่ว่าผีจะไม่กล้าเข้าใกล้เราถ้าหากว่ามีแสงสว่าง ทีนี้เนี่ยอาจจะมีคำถามที่ตามมาครับว่าในเมื่อ SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช เนี่ยสามารถ teleport หายตัวได้ มันจะมีวิธีการไหนบ้างที่เราพอจะรู้ได้ว่า SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช นั้นมาอยู่ใกล้กับเรา มีข้อสังเกตดังนี้ครับ เมื่อ SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช เนี่ยจะไปปรากฏตัวที่ใด ว่ากันว่าจะมีเสียงกระดิ่งที่เกิดจากกำไลข้อเท้าที่ติดมากับหุ่นเนี่ยดังขึ้น และดูเหมือนว่ากำไลที่ข้อเท้านี้จะถูกสวมใส่ให้โดยใครบางคน เพื่อเป็นสัญญาณให้รู้ว่า SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช นั้นอยู่ใกล้ๆ วิธีการที่จะหยุด SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช นั้นทำได้ไม่ยากครับ เพียงแค่ส่องไฟที่มีความสว่างเข้าไปหามัน เปิดไฟสู้กันไปเลยครับ เพื่อให้ SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช นั้นกลับสภาพไปเป็นแบบเดิม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันจะง่ายมากครับที่จะจัดการจัดเก็บมันครับ ที่มาของมันครับ SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช เนี่ยถูกค้นพบครั้งแรกที่ภูเขาลึกลับของจังหวัดจังหวัดหนึ่งครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเซ็นเซอร์ไว้ครับ ไม่บอกว่าจังหวัดไหน จังหวัดที่มีภูเขาครับ จังหวัดที่น้องๆอยู่หรือเปล่าครับ โดยไอ้เจ้าวัตถุชิ้นนี้เนี่ยหรือว่าหุ่นมโนรานี้เนี่ยมันถูกนำมาทิ้งใส่ในกล่องลังเหมือนกับว่าไม่มีใครต้องการมันครับ คนเก็บของเก่าคนแรกที่เห็นเนี่ยก็ได้มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ของทางสถาบันว่ามีคนสองคนครับเป็นผู้ชายนำกล่องลังนี้มาทิ้งไว้ ในตอนแรกครับด้วยความสงสัยและก็ความอยากรู้ของพนักงานที่เก็บของเก่าเนี่ยเขาก็ได้ทำการเปิดกล่องแล้วก็พบกับหุ่นมโนรา ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจครับ แต่หลังจากผ่านไปคืนหนึ่งครับเขาก็พบว่าเพื่อนของเขานั้นถูกฆ่าตาย แล้วก็มีเจ้าหุ่นผีนี้เนี่ยยืนรำอยู่ใกล้ๆกับศพครับ อุ้ยขนลุก มาถึงวิธีการกักกันครับ วิธีการกักกันของ SCP ศูนย์ สอง ห้า ที เอช นั้นไม่ยากครับ มันถูกจัดเก็บไว้ในห้องที่มีไฟส่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และนอกจากนั้นครับก็มีระบบไฟสำรองที่สามารถทำงานได้ต่อเนื่องถึง ห้าสิบ ชั่วโมง ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินไฟดับกระทันหันครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP สาขาไทย สองตัวที่นิกคิดว่าแค่มองก็รู้แล้วครับว่าเป็น SCP ของไทย แล้วมันก็มีเรื่องราวที่สยองขวัญแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาร่วมกันเล่นกิจกรรมนะครับ เป็น Nickymouth Family นะครับ สวมหมวกเหมือนกันแบบนี้นะฮะ หมวกลายโลโก้แบบนี้นะครับ ไปกดไลค์ที่เพจ Nickymouth แล้วก็ inbox เหตุผลที่ทำไมเพื่อนๆหรือว่าน้องๆเนี่ยกดติดตามช่อง Nickymouth นะครับ แล้วมาลุ้นผู้โชคดี สาม คนกันครับ โอเคในวันนี้นะครับ นิกแล้วก็ SCP Story คงต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกับนิกแล้วก็รายการอื่นๆได้ในคลิปถัดไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ